สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดคอมเมนต์ชาวเน็ตในไอจีมายด์ ณภศศิหลังโดนโยงข่าวลือเป็นดาราสาวมอม้าควงหนุ่มสงกรานต์ที่ร้านน้ำเต้าหู้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตสนใจกันเป็นอย่างมากโดยในครั้งนี้เรื่องราวของพี่กล้ามโตที่เป็นโสดมาระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวสุดมั่นเพราะไม่อยากให้ข่าวที่ถาโถมมากระทบภาพลักษณ์ทั้งสองฝ่ายหลังทิ้งระยะทำใจมาพักใหญ่ตอนนี้พี่กล้ามโตก็เลยไปควงสาวคนใหม่เปิดตัวกับคนใกล้ตัวเรียบร้อยแล้วและเธอคนนั้นก็คือน้องมอมาน้ำแดงแม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นแถวหน้าๆของวงการบันเทิงเหมือนแฟนคนเก่าๆของพี่กล้ามโตแต่น้องมอมาน้ำแดงก็มีความแซ่บแบบพริกขี้หนู100 เม็ดถ้าไปดูตามโซเชียลจะเห็นน้องมอมาน้ำแดงเพิ่งไปเช็คอินแถวบ้านพี่กล้ามโตอยู่บ่อยๆงานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้วุ่นว่าดาราสาวมอมาน้ำแดงคือใครซึ่งพี่กล้ามโตและมอมาน้ำแดงก็ได้สานสัมพันธ์กันมาแบบเงียบๆแต่เมื่อรู้ตัวอีกทีทั้งคู่ก็ควงแขนเปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมยังไปตีกอล์ฟด้วยกันอีกด้วยก่อนที่ชาวเน็ตต่างก็บอกใบ้ว่าน้ำแดงก็คืออุทัยทิพย์และชี้เป้าว่าคือมายด์ ณภศศิหรือที่รู้จักกันดีในชื่อของมายด์ อุทัยทิพย์อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารักในยุค Y2K จากประเด็นดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเชียร์กันเป็นจำนวนมากอาทิสวยรวยเก่งขอเชียร์ด้วยคนค่ะคู่ควรฝุดๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าลงมารัวๆค่ะติดตามทุกช่องทางเปิดมาเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแฟนใหม่เจ้าพ่อบนนั้นซ่าจริงเปล่านะถ้าใช่ก็โชคดีอะรวยระดับนั้นสบายทั้งชาติคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าราศีจับมากเราก็เปิดไปเลยสิคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแน่จริงเปิดเบยรอเชียร์รัวๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหลงรักตลอดไปเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ